Maka Review
Maka Review
Maka Review
คุณยูโกะนั่งตากพัดลมหลังจากขึ้นจากการอาบน้ำ ในตอนนี้คุณยูโกะสามารถออกจากโรงเรียนได้อย่างอิสระ จึงทำให้ตัวติดกับนียะอยู่ตลอดเวลา ในเช้าวันรุ่งขึ้น สภาพของนียะไม่ต่างจากศพ เพราะเมื่อคืนคุณยูโกะจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา ทากาโอกะซัง นั่นคือชื่อของหญิงปริศนา ทากาโอกะมาที่นี่เพื่อขอให้ชมรมสืบเรื่องลึกลับนั้นเปิดโปงข่าวนี้ ตู้ม ทาคิโอกะทุบโต๊ะพร้อมกับใบหน้าที่จริงจัง ที่พรรค์นั้นน่ะ แค่มืดจึงทำให้คิดไปเองเท่านั้น เพื่อน้องสาวตัวน้อย เธอจึงอยากให้เรื่องนี้จบลง นี่มันชีตเก่า โอโคโนงิพูดขึ้น เมื่อสามปีก่อน คนที่เห็นสาวปากฉีกนั้นคือคุณทาคิโอกะสมัยประถมค่ะ ณ อุโมงค์ กลุ่มเด็กสาวมาที่นี่เพื่อตามหาสาวปากฉีก และมีพวกนิยะดูอยู่ห่างๆ นิยะ ตอนนี้พิสูจน์ไม่ได้หรอกครับ เพราะตอนนี้น่ะ อะ อะไรกันน่ะ สาวปากฉีก คุณทาคิโอกะน่าจะรู้ดีที่สุดนี่ อย่ามาดูถูกกันนะ คุณทาคิโอกะพูดด้วยสีหน้าหวาดกลัว หรือแค่ทำเป็นไม่มีกันแน่ครับ สมัยเด็ก ทาคิโอกะมีปมกับสาวปากฉีก เพราะไม่มีคนเชื่อเรื่องที่เธอพูดเลย ทางด้านของสาวน้อยหลังจากเข้าอุโมงค์ กรี๊ด ฉันสวยไหม พี่สาววิ่งมาปกป้องน้องสาวด้วยความกล้าหาญ ทั้งๆที่เธอแทบจะยืนไม่ไหวด้วยซ้ำ ก็บ้านๆแหละ เสียงเยือกเย็นจากข้างหลังกล่าว คุณคิริเอะก็สามารถปราบผีสาวปากฉีกลงได้ คุณยูโกะถามกับนิยะขึ้นว่า ฉันสวยไหม สวยสิครับ นิยะตอบอย่างรวดเร็ว
ปั้ง เสียงเปิดการฉลองการกลับมาของชมรมสืบเรื่องลึกลับ ในระหว่างที่ครึกครื้นกัน มีแค่คุณยูโกะเท่านั้นที่ไม่สามารถคุยกับใครได้เลย ใบหน้าอันเศร้าหมองคุณยูโกะ นิยะก็ได้สังเกตเห็นว่าคุณยูโกะนั้นได้หายตัวไป เขาก็เลยต้องออกไปตามหาคุณยูโกะ เพียงแต่คุณยูโกะนั้นก็ได้รอเขามีของจะให้ดูละ คุณยูโกะพูดด้วยใบหน้าอันยิ้มแย้ม หน้าอาคารเก่า หลังจากที่รออยู่สักพัก ร่างของหญิงสาวก็ได้ปรากฏขึ้น ร่างที่สูงโปร่ง ผิวขาว ตาสวยราวกับกวางในชุดเจ้าสาว ขอโทษนะ คงเกินไปสินะที่ฉันจะยึดเธอไว้คนเดียว ฉันคงเป็นผีร้ายสำหรับเทจิคุงสินะ คุณยูโกะกล่าว โดนคุณยูโกะสิงเนี่ย ผมคิดว่าคงไม่มีใครรังเกียจหรอกครับ ถ้าไม่ใช่เทจิคุงแล้วก็ ไม่เอาหรอกนะ คุณยูโกะกล่าวพร้อมน้ำตา เทจิคุงก็ได้ตอบกลับไปว่า ผมก็เหมือนกันครับคุณยูโกะ ดีจริงๆที่คุณยูโกะมาเป็นรักแรกของผม คุณยูโกะกระโจนเข้าจูบเทจิ พร้อมกับพูดว่า ไปสู่สุคติด้วยกันเถอะเทจิคุง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตอนพิเศษท้ายเล่มตอนนี้นะครับ ถ้าใครอยากอุดหนุนลิขสิทธิ์แท้นะครับ ทางด้านของ อ่าหนังสือนะครับก็มีขายตามเน็ตนะครับ ถ้าท่านใดแบบอยากได้จริงๆ แต่ว่าผมก็ ถ้าใจไม่รักก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามันก็ไปสูงมากๆแล้วนะครับ ส่วนด้านของอนิเมะนะครับ ถ้าใครไม่เคยดูแล้วก็มาดูคลิปนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ที่ผมสปอยอนิเมะคนสืบผีไว้ข้างล่างใต้ description นะครับผม เป็นการสปอยแบบครึ่งชั่วโมงนะครับ ท่านจะไม่ต้องเสียเวลาไปดูเอง หรือว่าถ้าใครมีเวลาก็ไปดูคลิปผมได้นะครับ ผมจะพยายามเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะฮะ ก็ ความสนุกเนี่ยก็อาจจะไม่เท่ากับการที่เราเนี่ยเข้าไปดูหนังจริงๆ หรือว่าเรื่องทั้งเรื่องนะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามที่จะถ่ายทอด อ่าหรือว่าสรุปออกมาให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูกันอย่าง มีเนื้อหาที่แทบจะครบถ้วนนะครับ ผมจะ ไม่บอกนะครับว่าผมสปอยดี แต่ว่า ผมแค่จะพยายามให้ทุกคนเนี่ย ได้รับข้อมูลที่แบบไม่ตกหล่นจนมากเกินไปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ ก็เติบโตกันมัน ค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะครับกับ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าซับในตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ สามารถคอมเมนต์แล้วก็ ไปคอมเมนต์ในเพจได้